บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาห์ ขอเตือนท่านทั้งหลายและตัวผมเอง ต่อการตักวาต่ออัลลอฮ์ ต่อการเฝ้าระวังการใช้ชีวิต ให้เป็นไปตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงบัญชาใช้ เพราะคุณค่าของ ตัวเราเองนั้น ขึ้นอยู่กับ การใช้ชีวิต ตราบใดที่เรายัง มีลมหายใจ และมีสติปัญญา อยู่เท่านั้น และเวลาในชีวิตของคนเรานั้นก็ ถูกจำกัดไว้ ท่านพี่น้องครับ ถ้าการกระทำของเรานั้นเนี่ย เป็นการกระทำหรือพฤติกรรม ที่ยังมีความบกพร่อง เราเข้าใจได้เลยว่า อีหม่านที่อยู่ในหัวใจของเรานั้นเนี่ย ก็คงยัง บกพร่องอยู่ ด้วยเหตุนี้ เราจะเห็นได้ว่า คนที่ ปฏิบัตินมาซ เพื่ออัลลอฮ์ ด้วยกับ การนอบน้อม ด้วยกับความจำนนนั้น ถ้ายังไม่เกิดขึ้นกับตัวเขา และเขาจะสามารถที่ จะยอมจำนน ต่อบัญชาของอัลลอฮ์ ในขณะที่เขาอยู่นอกละหมาดได้ยังไง เพราะในช่วงเวลาที่เรานมาดนั้น อิริยาบถทุกอย่าง นั้น สะท้อนให้เห็นว่าชีวิตของเรานั้น ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์อย่างศิโรราบแล้ว ท่านพี่น้องครับ หัวใจของเรานั้น มันจะส่องสว่างให้กับตัวเรา ต่อเมื่อเรานั้นเนี่ย ยอมมอบหมายตนเองต่ออัลลอฮ์ เรานั้นรักในการที่จะตออัตเชื่อฟัง ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ และเราก็ รังเกียจและปฏิเสธ ในสิ่งที่ เป็นข้อละเมิด สิ่งที่ เป็นความผิดและการฝ่าฝืน ตราบใดที่คนคนหนึ่งนั้นมีอีหม่านอยู่ ต่ออัลลอฮ์ด้วยกับหัวใจอันมั่นคง และเขาก็ ปฏิบัติตามในสิ่งที่เป็นคำ สั่งของอัลลอฮ์ ในทุกๆสภาพการ หัวใจของเขานั้น จะเพิ่ม แสงสว่างที่จะส่องให้กับตัวเขา ไปสู่ คุณความดีต่างๆส่วนคนที่ปฏิเสธและคนที่ยังฝ่าฝืนอยู่นั้นเนี่ย หัวใจเขาก็จะมืดบอด เขายังรักที่จะกระทำในสิ่งที่เป็นความผิด สิ่งที่เป็นความชั่วหรือการฝ่าฝืน เขาจะออกห่างจากการตออัตเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ ท่านพี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ให้บ่าวของพระองค์คนหนึ่ง จากปัจจัยต่างๆที่อยู่ในดุนยานี้ เพื่อให้เขานั้น แสวงหาหนทางที่ดี เพื่อกลับไปสู่อัลลอฮ์ ด้วยการการกระทำความดี ด้วยการบริจาค ด้วยการที่ ช่วยเหลือผู้ที่ ยังขาดโอกาสยังด้อยโอกาส ท่านพี่น้องครับ สิ่งที่เราได้รับในดุนยานี้ มันไม่ใช่ เป็นส่วนที่ทำให้เราจำกัดตัวของเราเอง ด้วยกับสิ่งเหล่านั้น ให้เป็นไปกับความต้องการ ความสุขในชีวิต ที่พึงมีพึงได้เท่านั้น แต่ว่า สิ่งที่เป็นปัจจัยเหล่านั้น มันจะต้องอำนวยประโยชน์ให้เรา สำหรับวันอาคิเราะห์ด้วย สิ่งที่เราได้รับ อันเป็นความสุข บนสิ่งเหล่านั้น จะต้องไม่เป็นสิ่งที่ ทำลาย สิ่งที่ดี ทำลายศาสนาของตัวเราเอง สิ่งเหล่านั้นจะต้องไม่ เป็นอันตรายของเราตัวเราเองในวันอาคิเราะห์ ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย มนุษย์ที่ไม่ได้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับโลกใบนี้ มนุษย์ที่ไม่ได้ทุ่มเทเต็มกำลังความสามารถ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้สร้างจักรวาลไว้ เหล่านี้ สร้างโลกใบนี้ไว้สำหรับเขา เท่ากับเขานั้น ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ เขาละทิ้งหน้าที่ ที่อัลลอฮ์ได้มอบหมายให้กับพวกเขา ซึ่ง หน้าที่เหล่านั้นที่เขาละทิ้งนั้น เป็นสิ่งที่จะทำให้เขานั้น ได้รับความดีในโลกดุนยา ในขณะเดียวกัน ถ้าเขาละทิ้งในสิ่งที่เป็น ฟัรดูสิ่งที่เป็นวาญิบ สิ่งที่เป็นหลักการของอิสลาม เท่ากับเขาฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ เขาละทิ้ง การงาน ที่จะทำให้เขาได้รับ ในสิ่งที่ดีในวันอาคิเราะห์ ถ้าพี่น้องครับ อิสลามนั้นเป็นศาสนาที่ เป็นศาสนาที่เป็นสายกลาง ที่รวมไว้สำหรับการงานสำหรับโลกดุนยานี้ และการงานสำหรับอาคิเราะห์ ไว้อย่างครบครันสมบูรณ์ ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย ชีวิตบนดุนยานี้เนี่ย มันเป็นชีวิตที่เราจะต้อง ไม่พลั้งพลาด ในการที่จะเราจะได้รับ ในสิ่งที่จะส่งผลต่อตัวเราในอาคิเราะห์ ในขณะเดียวกัน ชีวิต สำหรับอาคิเราะห์ของเรานั้นเนี่ย ก็จะต้องไม่ พลั้งพลาดในสิ่งที่เราจะได้รับในสิ่งที่ เป็นสิทธิของเราในดุนยาเช่นกัน ฉะนั้นอัลลอฮ์จึงตรัสไว้กับพวกเราในซูเราะตุนนีซาอายะที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ว่า มันกานะยูริดุสวาบะดุนยา ใครก็ตาม ที่มีความปรารถนามีความต้องการผลประโยชน์ของดุนยานี้ ฟะอินดัลลอฮิซวาบดุนยาวัลอาคิเราะห์ แต่หน้าที่อัลลอฮ์นั้น จะมีผลประโยชน์ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ วะกานัลลอฮุซะมีอัมบะซีรอ และอัลลอฮ์นั้น ทรงเป็นผู้ที่ ได้ยิน และทรงเล็งเห็น ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย ถ้ามนุษย์เรานั้นเนี่ยออกห่างละทิ้งจากสิ่งที่เป็น แนวทางของอัลลอฮ์ ออกห่างจากสิ่งที่เป็นบทบัญญัติ ที่อัลลอฮ์นั้นบัญญัติให้มนุษย์ ในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ เขานั้นยึดมั่นเอากับแนวทางอื่น ที่ตรงข้ามกับ แนวทางที่อัลลอฮ์กำหนด ท่านพี่น้องครับ เราจะเห็นว่า มีผู้คนในสังคมนั้น เขาจะประกาศตนเองหรือไม่ก็ตาม การแสดงออกของเขานั้นเนี่ย เขาแยกระหว่างดุนยาและอาคิเราะห์ ในการใช้ชีวิต เขาแยกระหว่าง การงานของดุนยาและการงานของอาคิเราะห์ เขาแรก เขาแยกระหว่างอิบาดะห์ ที่เป็นวิญญาณของหัวใจเราเนี่ยออกจากสิ่งที่เป็นทรัพย์สิน สิ่งที่เป็นปัจจัยสิ่งที่เป็นวัตถุ เขาแยกระหว่างความสำเร็จ ในโลกดุนยานี้ ออกจากความสำเร็จ ของชีวิตอาคิเราะห์ ซึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้บัญชาไว้ว่า อะตูมินูนะบิบาดิลกิตาบีวะตักฟุรูนะบิบะ พวกเจ้าจะศรัทธาในบางส่วนของคัมภีร์ และจะปฏิเสธบางส่วนกันนั้นหรือ ฟะมาญะซาอะมัยยัฟอุซาลิกมินกุม ใครก็ตามกระทำ ดังกล่าว นั้น ไม่มีการตอบแทน อันใด จากพวกเจ้าที่จะได้รับอิลลาคิซุมฟิลฮายาติดุนยา นอกจาก ความอัปยศที่จะได้รับในโลกดุนยานี้ วะเยามัลกิยามะติยะรุดดูนะอิลาอัชดัลอาซาบ และในวันกิยามะห์นั้น เขาจะถูกนำไปสู่การลงโทษ ที่สาหัสยิ่ง วะมัลลอฮุบิกอฟิลินอัมมาตะมะลูน และอัลลอฮ์นั้น ไม่ทรงเผลอเลยจากสิ่งที่พวกเจ้านั้นกระทำอยู่ ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย อัลลอฮ์ทรงตรานั้น ไม่ต้องพึ่งมนุษย์หรือสิ่งใดบนโลกใบนี้ การอีมานต่ออัลลอฮ์ การตักวาต่อพระองค์ การอิบาดะห์ต่อพระองค์ สิ่งที่เป็น สัมพันธภาพของมนุษย์ ที่เชื่อมต่อกับพระองค์นั้น มนุษย์ ดำเนินชีวิต บนคันลองของศาสนา บนชริอะห์ของอัลลอฮ์ ตราบเท่าที่มีชีวิตอยู่นั้น สิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลดีต่อมนุษย์ทั้งสิ้น เพราะเราได้ตรัสไว้ว่ามันยาฮะดะฟะอินนะมายุยาฮิดูลินัฟซิ ใครก็ตามที่ดิ้นรนทุ่มเท แท้ที่จริงนั้นเขาได้ดิ้นรนต่อสู้เพื่อตัวของเขาเอง อินนัลลอฮะ ลากอนียุนอานิลอาลามีน แท้ที่จริงอัลลอฮ์นั้น ทรงมั่งมี เหนือกว่ามนุษยชาติทั้งหลาย ฉะนั้น ท่านพี่น้องทั้งหลาย ชีวิตของเราอยู่บนโลกดุนยานี้ คือการที่เราจะต้องเก็บเกี่ยว ในสิ่งที่ จะเกิดประโยชน์กับตัวเราเอง จะเกิดประโยชน์ต่อโลกนี้ ฉะนั้นเราจะละเลยไม่ได้เลยในการทำหน้าที่เกี่ยวกับโลกนี้ ซึ่งอัลลอฮ์ได้สร้างมาให้กับมนุษย์ มนุษย์เป็นคอลิฟะห์ตัวแทนของอัลลอฮ์ที่จะทำให้โลกดุนยานี้จะต้องสะอาดบริสุทธิ์ โลกดุนยานี้จะต้องไปให้ผู้คนทั้งหลายนั้น ได้หันมาสู่ความดีงาม ในขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งเหล่านี้ มันก็จะส่งผลดีกับ ตัวเราเองในอาคิเราะห์ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าอิสลามนั้น ได้พันธนาการ กับหน้าที่การงานในชีวิตของเราบนโลกดุนยานี้ ไว้กับหน้าที่ การงานในอาคิเราะห์ ไม่เพียงแต่ในเรื่องของการอิบาดะห์เท่านั้น แต่การใช้ชีวิตการทำหน้าที่ ในทุกๆหน้าที่บนโลกดุนยานี้มีความสำคัญทั้งสิ้น ท่านพี่น้องทั้งหลาย ถ้าเรานั้น ให้ความสำคัญต่อดุนยา ด้านเดียว เราไม่ได้ให้ความสำคัญว่าการงานเหล่านั้นเนี่ย มันจะเป็นการงานที่ส่งผลต่อตัวเราในอาคิเราะห์ ในการที่เราจะไปอยู่ในญันนะห์ อย่างสุขสบาย หรือหน้าที่ของเราที่เรารับผิดชอบนั้น จะส่งผลต่อตัวเรา ไปสู่อาคิเราะห์ ด้วยการถูกลงโทษใน นรก ท่านพี่น้องทั้งหลายเราได้ตรัสว่ามันกานะยูริดู ยูริดุลฮายาตัดดุนยาวะซีนะตะฮา ใครก็ตาม ต้องการชีวิต ของโลกดุนยานี้ และความเพลิดเพลินของมัน นุวัฟฟีอิลัยฮิมอามาละฮุมฟีฮา วะฮุมฟีฮาลายับคอซูน อัลลอฮ์จะให้เขา ได้รับอย่างครบครัน ตามการงานของพวกเขา โดยที่ไม่มี สิ่งใดในการงานเขานั้นจะถูกริบหลอน อุลาอิกะลซีไลซาละฮุมฟิลอาคิเราะติอิลลันนาร์ แต่ชนเหล่านั้นเนี่ย พวกเขาจะไม่ได้รับอะไรในอาคิเราะห์เว้นแต่ไฟนรกเท่านั้น วะฮะบิตอมาซอนะอูฟีฮา และการงานที่เขากระทำนั้นเนี่ย ก็จะไร้ผล วะบาติลุนมากานูยะมะลูน และสิ่งที่เขาขนขวายไว้นั้นเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ จะนำความเสียหายมาสู่ตัวเขา ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย หน้าที่บนโลกดุนยา หน้าที่ ตัวเราเองสำหรับอาคิเราะห์นั้น มันเป็นหน้าที่ หน้าที่บนดุนยานั้น ก็คือ สถานที่ที่เรานั้นจะต้อง ปลุกฝังอีมานให้เกิดกับตัวเรา เป็นรัศมีที่ส่องทางสว่างให้กับหัวใจเราตลอดเวลา พร้อมกับ การงานที่เรารับผิดชอบ อาคิเราะห์นั้น เป็นโลกแห่งการตอบแทน เป็นโลกของการลงโทษ ฉะนั้นดุนยานั้น มันเป็นสิ่งที่เล็กๆและยังมีความบกพร่อง ส่วนอาคิเราะห์นั้น มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และมีความไพบูลย์ ความสุข ที่จะได้รับในอาคิเราะห์นั้น มันก็เป็นความสุขที่เต็มเปี่ยม และจะเป็นความสุขที่อยู่ไปอย่างชั่วนิรันดร เช่นเดียวกับการลงโทษที่จะได้รับ ก็เช่นเดียวกัน มันเป็นการลงโทษที่ คนที่จะได้รับนั้น มันเจ็บปวดแต่มันเป็นโทษที่สาหัสกว่าโทษที่เราได้รับในดุนยา ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย ดุนยานั้นเนี่ย เรารวมอยู่ คนที่เป็นมุมินคนที่เป็นฟาซิก คนที่เป็นกาเฟร คนที่ต่ออัลลอฮ์ คนที่ยังฝ่าฝืนอยู่ แต่ไปถึงอาคิเราะห์นั้นเนี่ย มนุษย์นั้นจะต้องแยกจากกัน สำหรับชาวสวรรค์ สำหรับชาวนรก พระอัลลอฮฺได้ตรัสว่าเยามาตะกูมุสซาอะตุเยามาอิดิน วันที่ โลกนั้น จะสิ้นสุดลงก็คือวันกิยามะห์นั่นเอง วันนั้นยะตะฟัรกูน พวกเขาทั้งหลายนั้นเนี่ย จะต้องแยกจากกัน ฟะมัลลซีนะอามานูอามิลุศศอลิฮาติฟะฮุมฟีเราดะติยุฮบารุน ฉะนั้น ส่วนบรรดาคนที่ อีหม่านศรัทธา คนที่ประกอบ การงานที่ดี ฟะฮุมฟีเราดะติยุฮบารุน พวกเขานั้น จะชื่นมื่นจะมีความสุข อยู่ในสวงสวรรค์ตลอดกาล วะมาลดีนะกะฟะรูวะกัซบูบิอายาตินา และส่วน บรรดาผู้ซึ่งปฏิเสธ เขาฝ่าฝืนต่อองค์การบทบัญญัติต่างๆของเรา เขาลืมในการที่เขาจะต้อง กลับมาสู่อาคิเราะห์ ฟะอุลาอิกะฟิลอาซาบิมุฮดะรูน ชนเหล่านั้น จะอยู่ในการถูกลงโทษตลอดกาลเช่นกัน ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย อัลลอฮฺได้สร้างดุนยาไว้เนี่ยให้กับพวกเรานั้นอินนาจะอันนาอาลามาลอัรดิซีนะตัลละฮา อัลลอฮฺได้ทำให้ สิ่งต่างๆบนโลกดุนยานี้ เป็นสิ่งที่ เพลิดเพลิน เป็นสิ่งที่สวยงาม ตัวเราก็อาจจะหลงไหลได้ ลีนับลูวะฮุมอายุฮุมอาซานุอามาลา เพื่อจะเป็นบททดสอบ ว่าใครในหมู่พวกเขานั้นเป็นคนที่ทำดีที่สุด รวมทั้งพวกเราที่นั่งกันอยู่ที่นี้ทุกคน ว่าเราอยู่ในโลกดุนยานั้น เรามีหน้าที่ ที่จะใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิตบนโลกดุนยานี้ ในเรื่องครอบครัวในเรื่องแสวงหาริสกีปัจจัยการทำหน้าที่ หนึ่งหน้าที่ใดบนโลกดุนยานี้ก็ตาม หรือการที่เราจะต้องทำในสิ่งที่ ขนขวายสำหรับการงานที่จะได้รับอาคิเราะห์ก็ตาม สองอย่างนี้ เราจะต้องให้น้ำหนัก เพราะสองสองอย่างนี้เราไม่ได้สอบสวนในการที่เราอิบาดะห์เท่านั้น ที่เราประกาศตนเองว่าเราเป็นมุสลิมเป็นผู้มีอีหม่านเท่านั้น แต่การงานทุกอย่างที่เป็นชีวิตลงโลกดุนยานี้ก็จะถูกสอบสวนเช่นกัน ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลาย สิ่งที่นำมาเรียนฝากกับท่านในวันนี้ ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวผมและท่านทั้งหลายในวันนี้ด้วย ขอเรียนฝากไว้กับท่านทั้งหลาย อักูลูกอลิฮาซาวะซูลิลกุมวะไซรุมุสลิมมิกุลิซัม วัตตักฟิรูอินฮุวัลกุรฮีม